สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บทปฏิบัติการการควบคุมแมลงศัตรูพืชและโรคพืชโดยชีววิธี ในหัวข้อบทปฏิบัติการเรื่องการใช้สารสกัดจากพืชสมุนไพรในการควบคุมไรไข่ปลาศัตรูเห็ด ไรศัตรูเห็ดที่ใช้ในการทดลองได้แก่ไรไข่ปลา Luciforus perniciosus Lac ซึ่งเป็นศัตรูสำคัญต่อการเพาะเห็ดในประเทศไทย โดยจะเข้าทำลายเส้นใยของเห็ดขอนขาว เห็ดบด เห็ดหูหนู เห็ดเข็มเงิน พืชสมุนไพรที่ใช้ในการทดลองได้แก่ พืชตระกูลเหง้า เช่น ขิง ข่า ขมิ้นชัน กระชายดำ ไพล กระทือ ว่านชักมดลูก โดยสกัดด้วยเอทานอล 80% จะได้สารสกัดหยาบสำหรับใช้ในการทดสอบ เริ่มทำการทดสอบโดยนำสารสกัดหยาบจากพืชมาละลายด้วย DMSO เพื่อเตรียมเป็นสต๊อกให้มีความเข้มข้น 10% weight by volume จากนั้นดูดสารสกัดหยาบของพืชแต่ละชนิดจากสต๊อก ผสมกับน้ำกลั่นปลอดเชื้อให้ได้ความเข้มข้น 0.5 1 และ 5% ตามลำดับ คำนวณโดยใช้สูตร C1V1 เท่ากับ C2V2 นำสารสกัดที่เตรียมไว้ปริมาตร 500 ไมโครลิตร ฉีดพ่นลงบนจานอาหาร PDA ที่มีเส้นใยเห็ดขอนขาวเจริญอยู่ ชุดควบคุม ใช้น้ำกลั่นปลอดเชื้อ และสารเคมีฆ่าไรโพพาไกต์ที่ความเข้มข้น 0.05 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ทำการทดลอง 3 ซ้ำ จากนั้นนำไรไข่ปลาเพศเมียจำนวน 30 ตัว ถ่ายลงในจานอาหารที่เตรียมไว้ โดยทำการเขี่ยไรภายใต้กล้องจุลทรรศน์สเตอริโอ นำจานอาหารทั้งหมดไปบ่มที่อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียส หลังการทดสอบในวันที่ 5 ให้นำจานอาหารทั้งหมดมานับจำนวนการตายของไรไข่ปลา ภายใต้กล้องจุลทรรศน์สเตอริโอ บันทึกการตายของไรไข่ปลา และรายงานผลการทดลองเป็นเปอร์เซ็นต์การตายของไรไข่ปลา